อ๋อสวัสดีนะครับพี่ๆน้าสายตกทุกท่านวันนี้ก็สายเลยนะผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ อย่างนี้ครับ10 โมงแล้ว10 โมงแล้ว โอ้โหร้อนร้อนสุดๆมาแต่เช้านะครับผมมาตีเล่นๆรอพี่ก๊อฟ กับน้องเจมส์ ตอนนี้น้องเจมส์บอกว่ารถชนนะครับ ก็เลยต้องไปดูให้น้อง ก็ตอนนี้ก็เคลียร์อะไรกับ ทางคู่กรณีเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเข้าหมายรอพี่ก๊อฟเห็นว่าน้องเจมส์ยังห้าวอยู่ยังจะมานะครับผม ก็เดี๋ยวรอชมครับว่าจะได้ ปลากันมากน้อยแค่ไหนเมื่อวานก็8วันก่อนก็9นะครับปลารวม โอ้สุดๆคลองหลังคาแดงนะครับตอนนี้กำลังเดือด โอเคครับไปเจอกันในคลิปว่า จะมีแต้มมาให้คุณผู้ชมดูมากน้อยแค่ไหน ติดตามด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมลาพาร่าแบ็คทันดอนนะครับแล้วก็ลอก ฟาแอร์ รอบ 7.2 อ๋อนี่เลอะอะไรมาเนี่ย แล้วก็สาย Duraking นะครับ Warrior PE 1นะ ถัก 6 PE 1แล้วก็ช็อคหน้า 20 ปอนด์นะครับจาก Duraking อันนี้ก็เป็นรุ่น Illusion นะ หาซื้อได้แล้วร้านอุปกรณ์ตกปลา แล้วก็ที่ผมก็ขายนะสั่งกันเข้ามาได้ แล้วก็ นี่ครับ ตะกั่ว3 กรัมจากพิต้าฟิชชิ่งลัวนะครับ เข้าไปทักหาซื้อได้เลย แล้วก็ถ้าจะซื้อแบบ ยิบยิบย่อยๆ ทางทีมพวกผมก็มีนะ น่าจะ5ตัว45 บาท ครับผมอันนี้เป็น3 กรัมล็อก stopper แล้วก็เหยื่อ อีซิวตาหวาน ก็เลยเป็นสีเขียวนะครับ ยามสาย จะเรียกว่ายามเช้าไม่ได้แล้วยามสายดีกว่า โอเคครับ ลุยเลยดีกว่า
Ji wot kolbang.
ก็ตีรอพี่ก๊อฟไปก่อนนะครับ ก็นั่นแหละ ของผมนะพี่ก๊อฟเมื่อเช้าก็ ปวดหัวเลย น้องบอกว่าโดนรถชนก็คืออุตลุดกันออกไปหาเลยครับ ชนอยู่นู่นแล้วครับ ก่อนทางเข้ามาทางนี้หลังคาแดง ชนอยู่หน้าโรงเรียนอัธยาเลย ไม่ได้นะน้องในกลุ่ม เราต้องดูแลกันครับช่วยกัน แต่ตอนผมมาตีวอร์มแม่งมากัดตรงเนี้ยครับผมโคตรใหญ่เลย กัดใหญ่นะกัดไม่โดนโอ้โหตาถั่ว โดนแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเช้านะครับตกกันอยู่แป๊บหนึ่งนะครับน้องเจมโทรตามหาผมนะ ว่ารถชนก็ไปทำเรื่องอะไรให้น้องเรียบร้อย พอกลับมาครับ ได้ตัวเลย นะครับกับอีซิวตาหวานนะครับสีเขียว สายสวยๆนะ แจ่มเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม
ให้มัน
ขอบคุณครับ
ครับ
เมื่อเช้ามาแป๊บหนึ่งน้องรถชน
เนอะ
ตัวอ้วนๆที่มาตกด้วยกัน
อ๋อที่อ้วนๆที่มาด้วยกันนั่น
ใช่ครับ
เนอะ
ชนอยู่ตรงเลยสะพานไปหน่อยครับ
บ้าหวังดีนะจะไปกุญแจไว้ให้เราตามไม่ทันเวลามันเกิดเรื่อง
ครับ ผมเอามาแล้ว
พวกนี้ มันเยอะ
ไวครับ
เออมัน
โดนเลยครับ โอ้ย อะไรอ่ะ เล่นหางด้วนไปเลยอุตส่าห์ส่งอย่างนาน ไอ้ยา เอาแต่หางนี่หว่า เดี๋ยว แก้มือ เมื่อกี้นะครับกัดแล้วเอาไปแต่หาง ที่ผมต้องชิงวัดก่อนคือเขาเข้าไปใต้นี้นะครับ เราก็ ไม่อยากติดนะ เสียงวัดก่อนดีกว่า อันนี้เปลี่ยนสีแล้วเป็นสีออกขาวๆเหลืองๆครับ น่าจะเอาอีก เพราะเมื่อกี้วัดมาโดนแต่หางคือปลาเอาไปแต่หางครับผม คือส่งเมื่อกี้ผมก็ส่งผมก็ว่าส่งนานแล้วนะ แม่งแบบ อุตส่าห์ยืนแข็ง แม่งปลาช่อนขึ้นจีบโอ้โห ผมอุตส่าห์เอียงตัวหนีไว้นิดเดียวเอง มุดหนีเลย โอ้ย โอ้ย น้ำหนึ่ง ล้างไว้ก่อน โอ้เมื่อกี้กล้องกดไม่ติดนะครับ ไม่รู้เป็นไร ปลาพาเข้านี่เฉยเลย เข้าไงวะเนี่ย ไม่หลุด อะไรอยู่วะ
เบียร์ โดนแล้วทำไงอ่ะ
โอ้พลุงพลังไปหมดสตรีทนี่แม่งพกเยอะชิบหาย อ่ะพี่ก๊อฟถือคัน ตึงเลยตึงเลย เฮ้ยจมเว้ย อ่ะ อุ้ยเฮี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 ย โอ้โอ้เฮีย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 
เห็นตรงนั้นตัวเหมือนใหญ่ เออชีวิต
นี่น้องเล็กไปนะครับ โอ้ยโอ้ย
โล
ไปนะลูกนะ มาแล้วมากัดโชว์ให้ดูแล้วไป ตาย จมน้ำตาย
ตาย จมน้ำตาย ปลาจมน้ำตาย
ไป ไอ้อะไรวะ ก็เรียบร้อยนะครับ อ้าวหลุดปลดออโต้ แป๊บนึงแป๊บนึง เป็นช็อตไว้เป็นช็อตไว้ snap พอปิดกล้องนะ พอปิดกล้องนะกัด เปิดกล้องไม่กัด เอ๊ะเอาไงกัน
เอ๊ยยังไง
รอบบ่ายนะครับ ตัวที่3มาแล้ว จะกลับบ้านอยู่แล้วเชียว โอเค อย่างน้อยก็ได้คลิปปิดอีกตัวหนึ่ง โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ อีซิวตาหวาน SFR ลัว เดินถือน้ำมาทำไมวะ อันนี้นะครับ หวังว่าจะเก็บ เอามาอนุบาลแล้วก็ปล่อยดีกว่า
ให้น้องได้พักฟื้นนะ
2 ตัว
ไปหนึ่งสองสาม
มากัดเหยื่ออีกนะ
โตก่อนค่อยว่ากัน
มีแต่ว่าอย่ากัดเหยื่อนะแต่เราต้องบอกว่ามากัดเหยื่ออีกนะ
โตแล้วก็เจอกันใหม่หนึ่งสองสามไป
บาย บายบาย see you again ตอนนี้เวลา 15:30 น.เตรียมหนีกลับบ้านแล้ว โอ้อยู่กันไม่ได้แล้วครับ โอ้ยวันนี้วันอะไรก็ไม่รู้เพี้ยนๆ เช้าน้องเจมส์ก็โดนรถชนพาก่อยกันทั้งทีม ก็สรุปสกอร์เลยแล้วกัน ช่วง เช้า สายผมได้มา2ยามบ่ายนี้ได้มาอีก1พี่ก๊อฟ สายได้มา1ยามบ่ายได้อีก2 3แต้มเท่ากันครับวันนี้6ปลาปล่อยทั้งนั้นไม่เจอปลาไซส์เลยวันนี้ หายไปไหนหมดไม่รู้ ก็
เจอครับ เอาขึ้นไม่ได้ หลุด
ใช่เจอจริง
เจอ3 รอบ
<laughs> เอาขึ้นไม่ได้
ไม่รู้คิดถึงครับวันนี้รู้สึกร่างกายไม่พร้อมยังไงก็ไม่รู้
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ก็พวกเราก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย